สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการจัดฟันกันนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการจัดฟันคืออะไรนะครับ การจัดฟันนะครับเป็นงานทางทันตกรรม ที่ให้การรักษาความผิดปกติของการเรียงตัวของฟันและการสบฟันในช่องปากนะครับ โดยการจัดฟันจะมีการเคลื่อนที่ของฟันไปยังตำแหน่งใหม่ เพื่อเรียงฟันให้ดีขึ้นและอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม นอกจากนี้ทันตแพทย์จัดฟันจะทำการวิเคราะห์วินิจฉัยวางแผนป้องกัน และรักษาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งและขนาดของขากรรไกรตลอดจนความสัมพันธ์ของขากรรไกรกับใบหน้าครับ เหตุผลที่พวกเราต้องจัดฟันนะครับ เพราะว่าการจัดฟันเป็นการให้การรักษาเพื่อให้ฟันมีการเรียงตัวที่ตรงขึ้น มีการสบฟันที่ดีขึ้น เพื่อให้การบดเคี้ยวอาหารมีประสิทธิภาพ และจะลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดฟันผุหรือว่าโรคเหงือกด้วยครับ อันเนื่องมาจากความลำบากในการทำความสะอาดฟันและเหงือกในบริเวณที่ฟันเรียงตัวผิดปกติ เช่นซ้อนหรือเกนะครับ และอาจจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ จากการที่มีฟันเรียงตัวกันสวยงามด้วยครับ สำหรับขั้นตอนการจัดฟันนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องไปปรึกษาทันตแพทย์เพื่อวางแผนการจัดฟัน โดยทันตแพทย์จะให้คำแนะนำข้อควรปฏิบัติ การดูแล รวมถึงพูดคุยรายละเอียด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คือการพิมพ์ปากและการทำแบบจำลองฟันครับ เพื่อดูการสบฟัน โครงสร้างฟัน และเอ็กซเรย์ฟัน เพื่อดูลักษณะกระดูกขากรรไกร ขั้นตอนที่3นะครับ จะทำการเคลียร์ช่องปาก เช่นการขูดหินปูน การอุดฟัน แล้วก็การถอนฟันนะครับ ขั้นตอนที่ 4 จะทำการติดเครื่องมือจัดฟันและนัดหมายมาพบอีกเดือนละครั้งนะครับ เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนเครื่องมือ เช่นยางดึงฟันนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับ คือเราต้องหมั่นดูแลรักษาและแปรงฟันให้สะอาดเป็นพิเศษ และขูดหินปูนเป็นประจำทุกๆ 6 เดือนครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากฟันเสร็จแล้วถอดเครื่องมือแล้วนะครับ ทันตแพทย์จะให้ใส่รีเทนเนอร์เพื่อให้คงสภาพตำแหน่งของฟันหลังจากการจัดลวดฟันแล้วครับ
แล้วเราควรจัดฟันแบบไหน เนื่องจากการจัดฟันมีหลายแบบ แต่ละแบบก็มีความแตกต่างกันออกไป หลายคนจึงอาจจะสงสัยว่าต้องเลือกชนิดการจัดฟันอย่างไร ดังนั้น ต่อไปเราจะมาดูชนิดของการจัดฟันกันว่ามีแบบไหนบ้าง และแบบไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุด การจัดฟันแบบแรกคือการจัดฟันแบบโลหะธรรมดา Metal Bracket หรือว่าการจัดฟันแบบยางสี เป็นการจัดฟันแบบโลหะทั่วไปที่อุปกรณ์ติดแน่นบนฟัน ซึ่งเราพบเห็นกันบ่อยครั้ง มีสีสันสดใสด้วยยางจัดฟัน ต้องพบทันตแพทย์ทุกๆเดือนเพื่อปรับเปลี่ยนเครื่องมือการจัดฟัน ระยะเวลาที่ใช้ขึ้นอยู่กับปัญหาฟันของแต่ละบุคคล แบบที่ 2 คือการจัดฟันแบบดามอน หากคุณเป็นคนที่กลัวความเจ็บปวดจากการจัดฟัน การจัดฟันแบบดามอนเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ ด้วยเทคโนโลยีพิเศษเฉพาะของเครื่องมือแบบบานพับ และลวดชนิดพิเศษที่ทำให้การเคลื่อนฟันเป็นไปอย่างนุ่มนวล ระคายเคืองช่องปากน้อยกว่า และสามารถทำความสะอาดฟันได้ง่ายกว่าเพราะไม่มียางรัดเครื่องมือ ที่สำคัญ การจัดฟันแบบดามอนยังช่วยให้ไม่ต้องพบแพทย์บ่อยเหมือนการจัดฟันชนิดโลหะติดแน่นด้วยค่ะ แบบที่ 3 คือการจัดฟันแบบใส หรือการจัดฟันแบบไม่ติดเครื่องมือ โดยการจัดฟันแบบนี้แบ่งได้ออกเป็น 2 แบบหลักๆ แบบแรกก็คือการจัดฟันใสด้วยเครื่องมือที่ถอดได้ หรือจัดฟันแบบใส การจัดฟันใสจะเหมาะกับกลุ่มประเภทคนที่มีปัญหาเรื่องแนวฟันไม่เรียงเป็นระเบียบเล็กน้อย หรือผู้ที่เคยจัดฟันมาก่อน แล้วไม่ค่อยได้ใส่รีเทนเนอร์ ข้อดีของการจัดฟันใสคือ เครื่องมือจัดฟันใสมีความใส ทำให้คนรอบข้างแทบมองไม่เห็น และยังสามารถทำให้การรับประทานอาหารระหว่างการจัดฟันอยู่นั้น ยังคงได้รับอรรถรสที่ดีขึ้นด้วย เพราะเมื่อหิวก็สามารถถอดออกได้ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรวมถึงการแปรงฟัน โดยมีข้อสำคัญคือ ต้องมาพบแพทย์ทุกเดือน ตามวันนัดที่ได้รับไป เพื่อให้คุณหมอตรวจเช็คการเคลื่อนที่ของฟันและปรับเครื่องมือได้ค่ะ ส่วนแบบที่ 2 คือการจัดฟันใสด้วยเครื่องมือที่ถอดได้แบบ Invisalign Invisalign นับเป็นเทคโนโลยีการจัดฟันใสที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งดารานักแสดงมักจะเลือกการจัดฟันแบบนี้ คุณสามารถเห็นผลลัพธ์ของการจัดฟันได้ตั้งแต่ตอนที่มาปรึกษาจัดฟัน ข้อดีของการจัดฟันใสแบบ Invisalign นอกจากความสะดวกสบายแล้ว ยังมองไม่เห็นเครื่องมือจัดฟัน สามารถถอดออกมาตอนรับประทานอาหารหรือทำความสะอาดฟัน ไม่ต้องมาพบแพทย์บ่อยเหมือนการจัดฟันชนิดอื่น และลดโอกาสการเกิดปัญหาฟันผุขณะจัดฟัน การจัดฟันแบบนี้จึงเหมาะกับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลามาพบแพทย์ หรือไม่ต้องการเครื่องมือจัดฟันที่ติดแน่นบนผิวฟัน ซึ่งโดยภาพรวมแล้วการจัดฟันที่ได้อธิบายมาทั้งหมด มีจุดเด่นและมีความแตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราสามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาทันตแพทย์ เพื่อหาวิธีการจัดฟันที่เหมาะสมกับเราได้ที่สุดค่ะ
เรามาดูกันที่การดูแลรักษาฟันระหว่างจัดฟัน วิธีดูแลรักษาฟันขณะจัดฟันอย่างถูกวิธีก็ถือเป็นกระบวนการที่สำคัญสำหรับคนที่กำลังจัดฟัน หรือว่ากำลังจะเตรียมตัวจัดฟัน ซึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไข้จัดฟันก็คือการดูแลรักษาสุขภาพเหงือกและฟันให้สะอาดแข็งแรงอย่างถูกวิธีระหว่างการจัดฟัน ให้ปราศจากเศษอาหารและคราบหินปูน เพราะคราบจุลินทรีย์นั้นจะเกาะติดเครื่องมือจัดฟันได้ง่ายยิ่งขึ้นและส่งผลให้เกิดปัญหาฟันผุกลิ่นปาก หรือในบางกรณีก็อาจจะกระทบกับการจัดฟันได้ ในที่นี้เราก็จะมาพูดถึง 4 เทคนิคที่สำคัญในการดูแลฟันระหว่างการจัดฟัน 1 ก็คือการทำความสะอาดฟันและซอกฟันอย่างถูกวิธี ในขณะที่จัดฟันจำเป็นจะต้องดูแลความสะอาดช่องปากให้มากกว่าปกติ โดยเฉพาะการจัดฟันแบบติดแน่นโลหะ เพราะมีโอกาสสูงมากที่พวกคราบจุลินทรีย์หรือว่าเศษอาหารต่างๆนั้นจะเข้าไปติดอยู่ในส่วนที่เป็นแบร็กเก็ต การทำความสะอาดฟันและซอกฟันอย่างถูกวิธี เริ่มได้จากเทคนิคง่ายๆ ก็คือควรแปรงฟันให้ถูกวิธี และใช้แปรงสีฟันร่วมกับไม้ขัดฟัน หรือแปรงซอกฟันด้วยเพื่อปัดเศษอาหารออกมาให้หมด นอกจากนี้ก็ควรจะแปรงวันละ 5 ครั้งเป็นเวลาอย่างน้อย 5 นาที ตั้งแต่ช่วงเช้าตอนตื่นนอน หลังมื้ออาหารทุกมื้อและก่อนนอน 2. ไม่ควรเคี้ยว กัด แทะอาหารที่มีความแข็งหรือเหนียว เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องมือจัดฟันหลุด ซึ่งลักษณะของอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก็ได้แก่ การกินผลไม้โดยแทะทั้งลูกโดยตรง การเคี้ยวน้ำแข็ง หรือว่าอาหารพวกถั่วลิสงเปราะ ป๊อปคอร์น ที่อาจจะมีเมล็ดแข็ง หมากฝรั่ง คาราเมล ทอฟฟี่ หรือลูกอมที่มีลักษณะแข็งๆ เทคนิคที่ 3 ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำร้ายสุขภาพฟัน อย่างเช่น การกัดเล็บเวลาเครียด เพราะการกัดเล็บนอกจากจะนำพาเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายโดยตรงแล้ว การกัดเล็บยังทำลายชั้นเคลือบปลายฟันและทำให้ฟันสึกอีกด้วย การใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยเศษอาหารออกจากซอกฟัน เพราะว่าความแข็งของไม้จิ้มฟันจะสามารถทำร้ายฟันและทำให้เปิดช่องว่างขึ้นทีละเล็กได้ ทันตแพทย์จะแนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันซึ่งมีความอ่อนนุ่ม เพื่อกำจัดเศษอาหารในบริเวณที่แปรงเข้าไม่ถึงแทนไม้จิ้มฟัน ละเลยการทำความสะอาดฟัน อย่างเช่นไม่แปรงฟันหลังทานอาหาร ไม่ใช้ไหมขัดฟัน หรือว่าไม่บ้วนปากหลังมื้ออาหารต่างๆ นอกจากนี้ก็อย่างเช่นการใช้ฟันงัดหรือกัดของแข็งๆ เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะทำให้เครื่องมือจัดฟันนั้นหลุดออกได้ เทคนิคที่ 4 ควรไปพบทันตแพทย์ตามคิวนัดทุกครั้ง เนื่องจากการมาพบกับทันตแพทย์เป็นสิ่งสำคัญและมีผลต่อแผนการรักษาที่ได้วางไว้ เนื่องจากการไม่ไปพบกับทันตแพทย์ตามเวลานัด อาจส่งผลต่อระยะเวลาในการจัดฟันที่นานขึ้น หรือทำให้ผลการรักษาไม่ดีเท่าที่ควร เพราะคุณหมออาจจะไม่สามารถประเมินติดตามผลของการเคลื่อนที่ของแนวฟันได้อย่างสม่ำเสมอ นี่ก็เป็นเทคนิคที่จำเป็นสำหรับผู้ที่จัดฟันค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการดูแลรักษาหลังจากจัดฟันนะครับ โดยเมื่อเราทำการจัดฟันเสร็จแล้ว เราก็จะมีการใส่รีเทนเนอร์เข้าไป เพื่อรักษาสภาพฟันหลังการจัดฟันให้ไม่มีการเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ รีเทนเนอร์นี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ชนิด โดยชนิดที่ 1 คือรีเทนเนอร์ที่สามารถถอดได้ ตัวอย่างเช่นก็คือ acrylic resin ครับ โดยเราจะถอดเพื่อใช้ในการทำความสะอาด และเราต้องใส่รีเทนเนอร์นี้เป็นประจำ และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ครับ โดยรีเทนเนอร์ชนิดที่ 2 ก็คือชนิดติดแน่น จะมีขนาดเล็ก ไม่ทำให้เกิดความรำคาญ แต่ต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้งครับ โดยเราควรที่จะใส่รีเทนเนอร์ตลอด 24 ชั่วโมง ยกเว้นตอนที่รับประทานอาหาร แปรงฟัน หรือว่าตอนเล่นกีฬาครับ ซึ่งเราควรปฏิบัติตามนี้อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะในช่วง 6-12 เดือนแรกครับ รีเทนเนอร์ทำความสะอาดได้โดยการใช้แปรงฟัน ขนนุ่ม ถูเบาๆ โดยเราห้ามใช้ยาสีฟันผงหยาบ เพราะจะทำให้เกิดรอยหรือมีกลิ่นได้ครับ สำหรับข้อควรระวัง เมื่อถอดรีเทนเนอร์ เราควรใส่กล่อง ไม่ห่อกระดาษทิชชู่หรือใส่กระเป๋า ถ้าใส่รีเทนเนอร์แล้วปวด ไม่สามารถถอดได้ หรือเครื่องมือชำรุด ควรรีบไปพบทันตแพทย์ทันทีครับ แล้วก็ห้ามปรับลวดเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตารางที่จะเปรียบเทียบการจัดฟันทั้ง 4 แบบนะครับ โดยการจัดฟันทั้ง 4 แบบนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาการจัดฟันได้คล้ายๆกันครับ ยกเว้นการจัดฟันแบบใสที่จะมีความสามารถในการแก้ปัญหาเรื่องฟันได้น้อยกว่าการจัดฟันในอีกทั้ง 3 แบบครับ สำหรับการจัดฟันแบบแรกก็คือการจัดฟันแบบโลหะธรรมดาครับ จะเป็นการจัดฟันที่ใช้งบประมาณต่ำที่สุด แต่จะให้ความสะดวกสบายน้อยที่สุดครับ โดยความถี่ที่พบแพทย์นั้นค่อนข้างบ่อย และการทำความสะอาดนั้นค่อนข้างยากครับ สำหรับการจัดฟันในแบบที่ 2 คือการจัดฟันแบบไดมอนด์ครับ จะเป็นการจัดฟันที่ใช้งบประมาณ มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ครับ รองจากการจัดฟันใส ซึ่งจะให้ความสะดวกสบายค่อนข้างสูงครับ และเราไม่จำเป็นที่จะต้องพบแพทย์บ่อยครับ สำหรับการทำความสะอาดนั้นก็จะค่อนข้างยาก แต่ก็ยังง่ายกว่าการจัดฟันแบบโลหะธรรมดาครับ สำหรับการจัดฟันแบบที่ 3 คือการจัดฟันแบบใส การจัดฟันแบบนี้จะใช้งบประมาณที่ค่อนข้างต่ำ แต่ก็ยังมากกว่าการจัดฟันแบบโลหะธรรมดาครับ จะให้ความสะดวกสบายที่ค่อนข้างสูง ความถี่ที่พบแพทย์ก็จะค่อนข้างมากเช่นกันครับ คล้ายๆกับการจัดฟันแบบโลหะธรรมดา แต่จะมีข้อดีที่ว่าจะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับ สำหรับการจัดฟันแบบสุดท้ายคือการจัดฟันใส จะเป็นการจัดฟันที่ใช้งบประมาณสูงที่สุดครับ แต่การจัดฟันแบบนี้ก็จะทำให้ได้ความสะดวกสบาย แล้วก็ความสบายมากครับ ความถี่ที่พบแพทย์ก็ไม่บ่อยครับ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับ สำหรับสรุปนะครับ การจัดฟันช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาฟันในช่องปาก ทั้งการแก้ปัญหาการสับฟัน การสบฟัน ฟันเรียงไม่สวย ฟันซ้อน เป็นต้น นอกจากนี้ยังเสริมสร้างบุคลิกภาพและความมั่นใจให้กับเราได้ แต่ผู้ที่จะจัดฟันต้องมีความพร้อมทั้งในด้านเรื่องเงิน และความอดทน เนื่องจากต้องใช้เวลาในการจัดฟันค่อนข้างนาน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการตัดสินใจในการจัดฟัน ทั้งแบบโลหะแล้วก็แบบใสนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ของพวกเราด้วยนะครับ